แฮ่สวัสดีค่
แพ้
สวัสดีคร
ะ
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะน้องวาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ MG น้องไม้กอล์ฟนะคะ
สวัสดีครับ
เราหายไปจากช่องไม่ดีนานมากอะเนาะ
นานมาก
เออ
ตั้งแต่ไม่ได้รู้จักกับการขายของ
ขายอยู่
พรมายัสทำคลิปจากขายพรมายัสนึกว่านาราเฮ้ยนี่อะไรพรมายัส
ขายอยู่นั่นเหรอ อ่ะ สอบถามเขาสิเขาไปประกวดมาล่าสุด
เออล่าสุดกับการประกวดของพี่ไมค์กอฟเป็น
เออ
ประประกวดอะไรคะ
ยังไงบ้างคะ
ประกวด One Man One Woman งานอ้ำอ้ำครับ งานพี่อ้ำพัชราภาแฟร์
อ้ำอ้ำ เขาเป็นงานที่มีประประกวดทุกปีไหม
ไม่เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกครับ
อ๋อครั้งแรก
ใช่ เราไม่อัปเดตนะเนี่ยมีร้านอาหารที่แสนอร่อยเยอะแยะ
อ๋อ เออ ไม่อัปเดตเลยอ่ะ
เออ
มากมายที่งานแห่งนั้นนะเขารวมเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยมาเปิด
ใช่
อ้ำ
บูธขาย
สรุปเดี๋ยวเดี๋ยวสรุป
อ้ำนี่
อาหาร
ใครประกวดรู้หมดยัง
สรุปใครประกวดเนี่ยไม่อ้ำอ้ำนี่คือมันเพราะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรถึงมีจัดประกวด
หนู พี่อ้ำเขาจัดงานเฉยๆขึ้นมาเฉยๆเป็นงานอาหารแล้วก็
อ๋อ แล้วก็จัดประกวดเสริมขึ้นมา
ใช
ให้มีความน่าสนใจขึ้นมายิ่งขึ้น
่ ถูกต้องแม่
อ๋อเรียกร้องแบบว่า
ถูกต้องครับ
ลูกค้าลูกค้า
ใช่
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างคะผลการประกวด
ได้รองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สาม
อ๋อที่สามก็ยังโอเคอยู่
ใช่ โอเคแม่ เพราะว่ามันมัน
มันก็ต้องมีบ้างที่สองที่สามแต่เรายังไม่เคยหลุดหนึ่งในสามนะคะ
ใช่ ครับ
เออก็ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับตำแหน่งรองอันดับสองของ
One Man One Woman อ้ำอ้ำ
อ่า การประกวดยากไหม
ก็ยากแม่สำหรับเขาว่าทุกเวทีมันยากหมดเลย
เออ
แต่ว่าเวทีเนี้ยเราเราเสียดายอย่างหนึ่งตรงนี้ว่ามันไม่มีตอบคำถาม
อ๋อมีไม่มีตอบคำถาม
อืมเขาเอาความชอบเอาความชอบกรรมการว่าเขาชอบใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้ามีรอบตอบคำถามเราก็คิดว่าเราน่าจะไป
อ๋อ
win ไปถึงการจับมืออยู่
อ่า
หรอไม่แล้วคือแบบ passion ในการประกวดครั้งเนี้ย เกิดจากอะไร
ครั้งนี้เหรอ เอาจริงนะแม่
อืม
ไม่มี passion
อยากไปก็ไป
พี่เลี้ยงจับบาโทษมาจับจูด
มะ พอเรื่องของเรื่องอ่ะ เพราะว่าพี่กอฟอะชอบไปประกวดเวทีที่ยังไม่เคยได้หรือว่าครั้งแรกตลอด
อ๋อ
ด้วยด้วย
ว่าอยากเป็นแบบคนแรกอยากเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตำนานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะแล้วทีนี้ ตอนที่ประกวดมีเดินชุดอะไรบ้าง
ชุดราตรีรอบผู้หญิงครับแม่เราก็ได้รางวัลเอ้ยได้รางวัลชุดราตรีสวยงามด้วย
เออ อ่า มีเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่ง
ใช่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 
ชุดราตรีสวยงามชุดผู้หญิง
ใช่ครับ ชุดผู้หญิง แล้วประเด็นคือใส่ชุดเดียวกันกับตาลอภัสราได้แม่
อ่าอู้จริงเหรอ
เออ
ทำเป็นไซส์ใส่ได้วะ
ใส่ชุดลูกสาวได้
อุบไว้ก่อนสารหลังเนาะ
เออ อ่าแล้วชุดผู้ชายล่ะคะ
สูตรครับแม่
อ๋อสูทธรรมดา
ใช่ปกติทั่วไป
ชุดผู้ชายติดไหม
ชุดผู้ชายอ๋อเป็นครั้งแรกแม่ที่ประกวดผู้ชายแล้วไม่เข้ารอบต่ำ
เออเหรอ
ใช่
แม่ก็ตามการเวลาแหละ
อะไรวะ
เอา
เนาะเขาก็ได้มาหลายเวทีแล้วเนาะจนตอนเนี้ยไม่ต้องพูดตรงๆว่าพี่ก๊อฟอะเขาเริ่มประกวดตั้งแต่เด็ก
เออ เออ
เออ มันก็ต้องมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
ไม่เขาก็กวาดมาเยอะแล้วคนก็เห็นหน้านางบ่อยด้วย
ใช่ ใช
ด้วยไม่มีความเป็นไป
่
เออเขาก็อาจจะเห็นว่า
ได้แม่
เออ ให้คนอื่นบ้างเพราะว่าเราก็ได้กวาดมาเยอะแล้วไง
แต่ก็ไม่เสียใจนะแม่ เพราะว่ามันเป็นการกมันเป็นการให้กำลังใจน้องๆรุ่นต่อไปที่เขาอยากอยากมาประกวด
เออ
แล้วก็เพิ่มเพิ่มความแบบความหวังเล็ก ๆ น้อยๆให้น้องๆอุ๊ยรู้สึกว่ามาประกวดแล้วแบบว่าจะต้องแพ้พี่แม่ก๊อฟอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ดีใจนะหนูไม่ได้หนูไม่ได้น้อยหนูไม่เสียใจอะไรเลย
เออ เออเออเออ เออ ไม่แต่การที่เรามีคู่แข่งที่แข่งแล้วเราสามารถชนะคู่แข่งไปได้มันเป็นความภาคภูมิใจนะถูกไหม
ใช่ครับ
เออ มันก็เป็นการภาคภูมิใจอย่างหนึ่งไอ้ยเธอยิ้มมาทำอะไรอ่ะ บิดอะไรอ่ะ
ไม่แต่คนที่ได้อ่ะ
เออทำไมอ่ะ
โอ้
ครับ
คนที่ได้ใครได้อันที่หนึ่งคะ
น้องบาสครับ น้องบาสสิ
น้องบาสน้องแล้วที่สอง
ที่สองเป็นจำชื่อเขาไม่ได้
น้องบาสนี่คือ new gen หรือเปล่า
เป็นมาน้องประกวดมาสักพักแล้วครับประกวดมาสามสี่ปีละ
อ๋อ น้องประกวดมาสักพัก อ๋อประกวดมา แต่งงเนาะทำไมไม่มีตอบคำถามเนาะ
ใช่ นั่นน่ะสิ
ไม
จริง ๆน่าจะ
ใช่
่
มีวัด skill เนาะ
เสียดายน่าจังเลย
ไม่แม่ด้วยความที่ว่าแบบที่เอเขาจัดงานแบบว่า คือค่ายส่งสนาน
สนุกสนาน
ใช่ แล้วชีทำเวลาด้วยแหละใช่ชีทำเว่ลาชี
แล้วเขาคืออยากโปรโมทร้านค้าใช
อ๋อเร่งเหรอ
ชีไม่ต้องการลำไยไงแม่ชีก็เลยว่าประ
ใช่
อ๋อ
กวดประกวดประกวดเสร็จเสร็จตัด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 เลยนะโหดมาก
อืม
เหรอประกวด
อืม
ใช่
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ประมาณสามชั่วโมงเองงานเนี้ย ไม่นาน
อู้สามชั่วโมงไม่นานเหรอ
ไม่นานแม่ปกติ one man
ไม่นานแม่มันน้อย ที่สุดนะ
หกเจ็ดชั่วโมงเลยนะ
เหรอ โอ้โห
รอบแต่งหญิงรอบแต่งชายนะ
อ่ะหล่อนไปได้นะวันแมนน่ะ
ได้สี่ตัวเท่าหนูเนี่ย
ใส่ไอ้วงวิใส่วิกสีทองเมื่อวานยังได้เลยอ่ะ
แรงนะ แต่แรงนะ แต่รับไหว คืออะไรคะทอนมายัดค่ะอ๋อไม่มีเลยอ่ะโอ้ยหน่อย
พมยาค่ะ เอาไม่มีเห็นไหมล่ะ อ่าโอเค ขอบคุณมากนะคะ น้องไม้กอล์ฟค่ะ งานหน้ามีประกวดอะไรอีกไหม
น่าจะมีอยู่แม่แต่ว่า plan มันยังไม่ชัดเจน
เออ
เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตนะครับผ่านช่องแม่ DiDi DiDo
อัปเดตมาให้นะคะ เพราะว่าทุกคนเขารอน้องไม้กอล์ฟอยู่นะคะ
แม่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยอยากอะอยากไปประกวดหรอกงานแต่งหน้าเขาเยอะมาก
เฉพาะงานแต่งหน้าเขาก็รับไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่โอ
โอ้เคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องไวค่
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ะ
ะชื่อบูชื่อบู
ะ
ยอชา
ยอดจ้า ว้า